ข่าวดี เตรียมตัวให้พร้อม คลังเอาแน่ เปิดลงทะเบียนบัตรคนจน จ่อเปิดรอบใหม่ ปลายเดือนมกราคมนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะว่า ขณะนี้สสค ได้เตรียมความพร้อมในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ โดยคาดว่าจะเห็นรายละเอียดได้ในช่วงต้นปี 2564 แต่ยังไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน เนื่องจากขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการดำเนินโครงการต่างๆของรัฐ ซึ่งก็มีหลายโครงการที่จะต้องดำเนินการในต้นปี 2564 ทั้งโครงการคนละครึ่งเฟส 2 และการเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์เดิม ตอนนี้คลังมีโครงการของรัฐบาลหลาย ๆ เรื่องที่จะต้องดูแล ซึ่งการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะตามมาในช่วงต้นปี 2564 แต่ตอนนี้ก็ต้องมีการประชุมและสรุปเรื่องหลักเกณฑ์อีกครั้ง โดยในขั้นตอนขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมก่อน ซึ่งจะหารือกันเพื่อให้ได้ข้อสรุปอีกครั้ง หลักเกณฑ์คร่าวๆก็คือจะดูเรื่องรายได้เป็นรายครอบครัว นางกุลยากล่าวนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ระบุนะคะว่าในช่วงต้นปี 2564 กระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ โดยเงื่อนไขที่จะลงทะเบียนจะอิงรายได้ครัวเรือน แทนรายได้ส่วนบุคคล ที่กำหนดต้องมีไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี พร้อมพิจารณาการขยายสวัสดิการที่จะให้เพิ่มเติม ซึ่งแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังก็ยังได้กล่าวนะคะว่า การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เบื้องต้นคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนมกราคม 2564 นี้ ซึ่งแม้ว่าจะยังเป็นช่วงที่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม ยังได้รับสิทธิ์เดิมเงิน 500 บาท เนื่องจากการลงทะเบียนต้องทำไว้ก่อน เพื่อให้มีความพร้อมต่อเนื่อง โดยการกำหนดเกณฑ์ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์จะพิจารณารายได้เป็นรายครัวเรือน ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐน้อยลงกว่า 14.6 ล้านคน โดยหากได้ข้อสรุปแล้วก็จะเสนอคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เพื่ออนุมัติโครงการต่อไป การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ ก็ไม่เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่รัฐบาลเพิ่มเงิน 500 บาทให้อีก 3 เดือน จนถึงเดือนมีนาคม 2564 แต่เป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังจะดำเนินการในต้นปี 2564 เพื่อเป็นการทบทวนสิทธิ์คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว และคนที่จะเข้ามาสมัครใหม่ด้วย ซึ่งปัจจุบันมีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหลืออยู่ประมาณ 13.8 ล้านคน จากจำนวนทั้งหมด 14.6 ล้านคน เป็นผลมาจากมีบางส่วนเสียชีวิต เฉลี่ยเดือนละ 10,000 ราย ทั้งนี้ที่ผ่านมาทางสสค.ได้หารือร่วมกับกรมบัญชีกลาง เตรียมการผลิตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกมาเพิ่ม เพื่อรองรับการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่ได้กำหนดจำนวนบัตรที่ชัดเจน ซึ่งก็ยังไม่ได้สรุปว่าจะผลิตบัตรเพิ่มจำนวนเท่าไหร่ เพราะว่าจะมีทั้งคนที่ถือบัตรเดิมที่มีสิทธิ์อยู่แล้ว และที่อยู่ในเกณฑ์จากการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งอย่างไรก็ตามคนที่ถือบัตรอยู่เดิม หากไม่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ก็จะต้องนำบัตรมาคืนคลังด้วย แหล่งข่าวกล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ